ไปดูไก่กัน นี่ วันนี้แดดร้อนมากเลย เมื่อก่อนเราก็จะเปิดประตูนี้ใช่ไหม ประตูนี้ แล้วก็จะเอาไก่ออกจากประตูนี้ เอาออกไปอยู่ตรงนู้น ทุกวันเลย วันนี้เราก็ไม่ต้องทำแล้ว นี่แล้วก็ อันนี้มันไม่ยอมกินอ่ะ มันก็กินอยู่บ้างแหละ นี่ยังไงคือไอ้หกตัวเล็ก เนี่ย มันไม่โดนแกล้งแล้ว นี่ไง คือนี่คือบ้านใหม่ ฝั่งนี้อ่ะ เนี่ยตอนแรก มันก็จะมีแค่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็พอเดี๋ยวนี้ก็จะมีโผล่ตรงนี้เพิ่มมานิดนึง นี่ตรงนี้ก็ทำแบบ แบบเนี้ย เอาไม้มาแบบเนี้ยถ้ามันเอาหัวออกมากินอาหาร นี้แล้วก็ทำแบบนี้ พื้นแล้วก็ทำแบบนี้ เนี่ยมันมีหงอนแล้วเนี่ยเห็นไหมมันมีหงอนแล้ว แต่ว่ามัน มันเขี่ยอะไรเข้ามานะ เนี่ยมันเอาหัวออกมาได้หน่อยเดียว มันออกมาไม่ได้หรอก เห็นไหมมันไม่โดนแกล้งนะ นี่ แล้วตรงนี้ก็คือประตู ประตูเราก็ทำแบบเอาลวดผูกเหมือนเดิมแหละ ง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็มีบานพับตรงนี้ด้วย เปิดได้ เปิดปุ๊บ เห็นไหมเจอไก่อยู่ข้างในเต็มเลย เปิดประตูไว้ เนี่ยบดมีรังแบบนี้อยู่ มีอยู่ในบ้านอีก มีอยู่ในบ้านอีกอันสองอันเลย เดี๋ยวมาวางตรงนี้ให้มันไข่ตรงนี้ไง วางแบบนี้เลย แต่ตอนนี้ยังไม่วางหรอก ให้มันตอนเล่นตรงนี้ไปก่อน นี่ไงตัวหนีบ ตัวหนีบใหม่ๆ หลังคาก็ ทำมาจากหลังคาถังสีแบนๆน่ะ มันก็เอียงอยู่น้ำมันก็ไม่ค้างค้างอยู่ข้างในแล้วก็ ใช้ได้ ประตูก็ดีมาก ดีเหมือนกันนะเนี่ย ไปดูฟักทองไหม เนี่ยเนี่ยมันเป็นลูกแบบนี้เยอะเลย เนี่ยลูกแบบเนี้ยแล้วก็ลูกใหญ่อยู่ตรงนู้น ลูกแบบนี้เยอะ แต่มันก็จะใหญ่ แต่เดินไป เดินไปดูลูกใหญ่ ไม่รู้ใหญ่แค่ไหนแล้ว อยู่ไหนว่าลูกใหญ่ เนี่ยเอออย่างเงี้ยนี่เจออีกแล้วนี่ลูกใหญ่แต่ก็ใหญ่อยู่นะ มันมีใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อเริ่มเลยเหรอ นี่ไงใหญ่เบ้อเริ่ม นี่ไง ดูนี่ใหญ่เบ้อเริ่มเลย นี่ลูกใหญ่มากเลย แล้วก็มีอีกนะ อยู่ข้างในอ่ะแต่ว่ามันรกอ่ะ ขี้เกียจเข้าไปหามันว่ะ เนี่ยมันอยู่ในดงนี้เนี่ย ไม่รู้อยู่ไหนแต่มีที่แน่ๆมีกล้วยลูกเบิ่มเลยนี่ กล้วยหอมแบบว่าลูกใหญ่มากเลย เอ้ยแล้วอยู่ไหนวะฟักทอง นี่แต่โรงไก่อะสวยงาม เนี่ยมันไม่แกล้งกันแล้วนะไอเนี่ยคือไอพวกตัวเล็กเนี่ยเนี่ยที่มันมีไม่มีหงอนไอพวกนี้หงอนอย่างเงี้ยเออตัวโต ดูดูมันดูมัน ดูมันดื้อ อืมกินนิ้วเลยเหรอ เนี่ยมันก็ ทำตาปล็อกปล็อก เนี่ยตัวนี้หงอนใหญ่มากเลย ใกล้แล้วล่ะ เท่านี้แหละ นี่ดูมันน่ารัก เออรักรัก นี่ก็พวกตัวเล็กเนี่ยใช่ไหม หรือเปล่าไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ยโดนแกล้งแล้วนนนน นั่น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 มันไล่จิกแล้วมันไล่จิกแล้ว วิ่งมานี่แล้ว เนี่ยตัวเล็กวิ่งมานี่แล้ว นั่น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  <laughs> โดนจิกวิ่งไปนู่นแล้ว เฮ้ยจิกน้องทำไม มาแอบอยู่ตรงนี้กันอ่ะ อืมอืมอันนี้แหละ